อ่ะเร็วมากินเร็วๆหืมคุณเธอเห็นวิ่งมาจากไกลเลยนะคุณวิ่งสี่ขาเลยนะคะคุณเธอดูค่ะเดี๋ยวนี้วิ่งกระเพกกระเพกสามขานะคะดูค่ะโอ้โห เชื่อเลยค่ะตอแหลกินน่ะ ฉันเห็นคุณวิ่งตั้งแต่ถนนนู่นนะคะ กินเลยลูกกินเลย เมื่อกี้เห็นวิ่งสี่ขานี่วิ่งเขย่งขาสามขา เออ เอากินเร็วๆลูกกินเร็วๆเอากินเลย น้องเขาบอกว่าอย่างนี้แหละ <laughs> ประจำ <laughs> เราเพิ่งเห็น เอาเร็วๆกินเลยลูกกินให้อิ่มกินเลยกินเลยกินเลยอ่ะขาหนูเอาลงได้แล้ว เอาลงได้แล้วขาน่ะเอาลงเร็วๆเร็วๆไม่มีใครเขาว่าหนูหรอกเอาลงขาข้างโน้นเมื่อย เร็วเอาลงขาข้างโน้น ยืนให้มันตรงๆสี่ขาเร็วๆ คือไม่อดตายนะคะคือค่ะ ไม่อดตายนะเนี่ยดูเนี่ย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  คุณเธอยืนสามขากินนะคะแต่เราเห็นคุณเธอวิ่งมาจากไกลนะคะสี่ขาค่ะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะหมาหมาตอแหล
คนก็ <coughs> ขอทานทำพิการขาขาดแกล้งพิการขาขาด
เอาเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลย กินเลยค่ะขานะเอาลงได้แล้วเมื่อย ยืนสามขาเมื่อยนะ เร็วๆเอาลงได้แล้วขาน่ะเมื่อย นี่ไม่ยอมเอาลง นู่นเดินไปนู่นนะคะ สามขา นี่เดินไปสี่ขาแล้ว นี่คือกินอิ่มแล้วนะคะ กินอิ่มแล้ว นี่ค่ะตัวที่มาขอกินนะคะ มาขอกินนี่คือขาไม่เป็นไรแล้วนะคะ เอาเอา <laughs> ดูยังมีอีกตอนต่อไป มาเร็วมากินอีกมาเร็วมากินอีกมาเร็วมาเร็ว มา เร็วเร็ว เร็วมากินอีกเร็ว
ผักกี่ห่อสามห่อใช่ไหม
น้ำมาสามห่อ
สองห่อกลัวไม่อิ่ม กินมื้อเดียว
เอากินก็กินอันนี้ก็เลือกกินอีกเนี่ยอันนี้ก็เลือกกินไม่กินอีกเนี่ย เอาเร็ว ดูกาหลงกินแบบ ไม่กลืนเลย
เพื่อนทำไมไม่กิน
เอือกเอือกเลยไอ้เปิ้ลไม่ไม่ค่อยเนี่ยชอบอกไก่ไอ้เปิ้ลอันนี้กินได้ทุกอย่างสองตัวเนี่ย ดูกิน เขายังไม่มีกินเหมือนมึงเลยนะดูที่มึงกินทั้งกุ้งทั้งหมูสับ
กินอ้วนเดี๋ยวได้
กินทั้งอกไก่
อ้วนแล้วจะได้ต้มนะ
อืมเห็นไหมเขาบอกว่าอ้วนแล้วจะได้ต้มกินเลยเขาบอกพวกมึงเนี่ย เล่นกันเหนื่อย แล้วก็มากิน
เปิดไว้ยุงเข้ากลางวันยุงก็เยอะ
เอาลูกอันเนี้ย กินไปเร็ว กินไหมหนูกินไหม กินไปตา ไม่กิน เปิ้ลไม่กินอันนี้ให้ สองตัวนี่กิน เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆกิน เปิ้ลไม่กินนะลูก มามากินแล้ว อ้าวย้ายจานแล้วกุ้งหมดมากินจานอื่นแล้วตะกะ ทำไมแมวชอบกินกุ้งจังพี่ โอ้โหกลืนบ้างกลืนบ้าง ค่อยๆกินค่อยๆกลืน เคี้ยวบ้างเคี้ยวบ้างอย่ากลืนอย่างเดียว กาหลง เสียงอะไรอะพี่ พี่เสียงอะไรเสียงนกเหรอ อ่ะเร็วมากินเร็วๆหืมคุณเธอ เห็นวิ่งมาจากไกลเลยนะ คุณวิ่งสี่ขาเลยนะคะ คุณเธอ ดูค่ะ เดี๋ยวนี้วิ่งกระเพกกระเพกสามขานะคะ ดูค่ะ โอ้โห เชื่อเลยค่ะ ตอแหลกินน่ะ ฉันเห็นคุณวิ่งตั้งแต่ถนนนู่นนะคะ กินเลยลูกกินเลย เมื่อกี้เห็นวิ่งสี่ขา นี่วิ่งเขย่งขาสามขา เออ เอากินเร็วๆลูกกินเร็วๆเอากินเลย น้องเขาบอกว่าอย่างนี้แหละ <laughs> ประจำ <laughs> เราเพิ่งเห็น เอาเร็วๆกินเลยลูกกินให้อิ่ม กินเลย กินเลย กินเลยอ่ะ ขาหนูเอาลงได้แล้ว เอาลงได้แล้วขาน่ะเอาลงเร็วๆ เร็วๆ ไม่มีใครเขาว่าหนูหรอก เอาลงขาข้างโน้นเมื่อย เร็ว เอาลงขาข้างโน้น ยืนให้มันตรงๆสี่ขาเร็วๆ คือไม่อดตายนะคะ คือค่ะ ไม่อดตายนะ เนี่ยดูเนี่ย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  คุณเธอยืนสามขากินนะคะ แต่เราเห็นคุณเธอวิ่งมาจากไกลนะคะ สี่ขาค่ะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หมา หมาตอแหล
บางคนก็ <coughs> ขอทานทำพิการขาขาดแกล้งพิการขาขาด
เอาเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลย กินเลยค่ะ ขานะเอาลงได้แล้ว เมื่อย ยืนสามขาเมื่อยนะ เร็วๆเอาลงได้แล้วขาน่ะ เมื่อย อีไม่ยอมเอาลง นู่นเดินไปนู่นนะคะ สามขา นี่เดินไปสี่ขาแล้ว นี่คือกินอิ่มแล้วนะคะ กินอิ่มแล้ว นี่ค่ะ ตัวที่มาขอกินนะคะ มาขอกินนี่คือขาไม่เป็นไรแล้วนะคะ เอาเอา <laughs> ดูยังมีอีกตอนต่อไป มาเร็วมากินอีกมาเร็วมากินอีกมาเร็วมาเร็ว มา เร็วเร็ว เร็วมากินอีกเร็ว
ผักกี่ห่อสามห่อใช่ไหม
น้ำมันสามห่อ
สองห่อกลัวไม่อิ่ม หรือมื้อเดียว
เอากินก็กินอันนี้ก็เลือกกินอีกเนี่ยอันนี้ก็เลือกกินไม่กินอีกเนี่ย เอาเร็ว ดูกาหลงกินแบบ ไม่กลืนเลย
เปิ้ลทำไมไม่กิน
เอือกเอือกเลยไอ้เปิ้ลไม่ไม่ค่อยเนี่ยชอบอกไก่ไอ้เปิ้ลอันนี้กินได้ทุกอย่างสองตัวเนี่ย ดูกิน เขายังไม่มีกินเหมือนมึงเลยนะดูดิมึงกินทั้งกุ้งทั้งหมูสับ
กินอ้วนเดี๋ยวได้
กินทั้งอกไก่
อ้วนแล้วจะได้ต้มนะ
อืมเห็นไหมเขาบอกว่าอ้วนแล้วจะได้ต้มกินเลยเขาบอกพวกมึงเนี่ย เล่นกันเหนื่อย แล้วก็มากิน
เปิดไว้ยุงเข้ากลางวันยุงเยอะ
เอาลูกอันเนี้ย กินไปเร็ว กินไหมหนูกินไหม กินไปตา ไม่กิน เปิ้ลไม่กินอันนี้ให้ สองตัวนี่กิน เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆกิน เปิ้ลไม่กินเหรอลูก มามากินเร็ว อ้าวย้ายจานแล้วกุ้งหมดมากินจานอื่นแล้วตะกะ ทำไมแมวชอบกินกุ้งจังพี่ โอ้โหกลืนบ้างกลืนบ้าง ค่อยๆกินค่อยๆกลืน เคี้ยวบ้างเคี้ยวบ้างอย่ากลืนอย่างเดียว กาหลง เสียงอะไรอะพี่ พี่เสียงอะไรเสียงนกเหรอ อ่ะเร็วมากินเร็วๆหืมคุณเธอ เห็นวิ่งมาจากไกลเลยนะ คุณวิ่งสี่ขาเลยนะคะ คุณเธอ ดูค่ะ เดี๋ยวนี้วิ่งกระเพกกระเพกสามขานะคะ ดูค่ะ โอ้โห เชื่อเลยค่ะ ตอแหลกินน่ะ ฉันเห็นคุณวิ่งตั้งแต่ถนนนู่นนะคะ กินเลยลูกกินเลย เมื่อกี้เห็นวิ่งสี่ขา นี่วิ่งเขย่งขาสามขา เออ เอากินเร็วๆลูกกินเร็วๆ เอากินเลย น้องเขาบอกว่าอย่างนี้แหละ <laughs> ประจำ <laughs> เราเพิ่งเห็น เอาเร็วๆกินเลยลูกกินให้อิ่ม กินเลย กินเลย กินเลยอ่ะ ขาหนูเอาลงได้แล้ว เอาลงได้แล้วขาน่ะเอาลงเร็วๆ เร็วๆ ไม่มีใครเข้าว่าหนูหรอก เอาลงขาข้างโน้นเมื่อย เร็ว เอาลงขาข้างโน้น ยืนให้มันตรงๆสี่ขาเร็วๆ คือไม่อดตายนะคะ คือค่ะ ไม่อดตายนะ เนี่ยดูเนี่ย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  คุณเธอยืนสามขากินนะคะ แต่เราเห็นคุณเธอวิ่งมาจากไกลนะคะ สี่ขาค่ะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หมา หมาตอแหล
เป็นคนนะ <coughs> ขอทานทำพิการขาขาดแกล้งพิการขาขาด
เอาเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลย กินเลยค่ะ ขานะเอาลงได้แล้ว เมื่อย ยืนสามขาเมื่อยนะ เร็วๆเอาลงได้แล้วขาน่ะ เมื่อย นี่ไม่ยอมเอาลง นู่นเดินไปนู่นนะคะ สามขา นี่เดินไปสี่ขาแล้ว นี่คือกินอิ่มแล้วนะคะ กินอิ่มแล้ว นี่ค่ะ ตัวที่มาขอกินนะคะ มาขอกินนี่คือขาไม่เป็นไรแล้วนะคะ เอาเอา <laughs> ดูยังมีอีกตอนต่อไป มาเร็วมากินอีกมาเร็วมากินอีกมาเร็วมาเร็ว มา เร็วเร็ว เร็วมากินอีกเร็ว
ผักกี่ห่อสามห่อใช่ไหม
น้ำมาสามห่อ
สองห่อพอไม่อิ่ม กินมื้อเดียว
เอากินก็กินอันนี้ก็เลือกกินอีกเนี่ยอันนี้ก็เลือกกินไม่กินอีกเนี่ย เอาเร็ว ดูกาหลงกินแบบ ไม่กลืนเลย
เพื่อนทำไมไม่กิน
เอือกเอือกเลยไอ้เปิ้ลไม่ไม่ค่อยเนี่ยชอบอกไก่ไอ้เปิ้ลอันนี้กินได้ทุกอย่างสองตัวเนี่ย ดูกิน เขายังไม่มีกินเหมือนมึงเลยนะดูดิมึงกินทั้งกุ้งทั้งหมูสับ
กินอ้วนเดี๋ยวได้
กินทั้งอกไก่
อ้วนแล้วจะได้ต้มนะ
อืมเห็นไหมเขาบอกว่าอ้วนแล้วจะได้ต้มกินเลยเขาบอกพวกมึงเนี่ย เล่นกันเหนื่อย แล้วก็มากิน
เปิดไว้ยุงเข้ากลางวันยุงเยอะ
เอาลูกอันเนี้ย กินไปเร็ว กินไหมหนูกินไหม กินไปตา ไม่กิน เปิ้ลไม่กินอันนี้ให้ สองตัวนี่กิน เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆกิน เปิ้ลไม่กินเหรอลูก มามากินเร็ว อ้าวย้ายจานแล้วกุ้งหมดมากินจานอื่นแล้วตะกะ ทำไมแมวชอบกินกุ้งจังพี่ โอ้โหกลืนบ้างกลืนบ้าง ค่อยๆกินค่อยๆกลืน เคี้ยวบ้างเคี้ยวบ้างอย่ากลืนอย่างเดียว กาหลง เสียงอะไรอะพี่ พี่เสียงอะไรเสียงนกเหรอ?